มาแล้ว มาแล้วครับ มา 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 กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับ วันนี้มากิ๋นกั๋นได้เลย มา คากิ คากิ อื้อหือ ฮะ ไอ้จ๋ามว่ะ โอ้โห นั่งเป๋นหวัดเนี่ยแล้วก็นี่ <laughs> เสียงเนาะ มา ขอซดน้ำซุปหน่อย น้ำซุปน้ำลุ่ม อื้อหือ มาครับ หน่อคากิ แล้วก็มีคากิ ข้าวเป๋นข้าวเจ้านะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหน่อย วางน้ำบนได้นะ แล้วต้องลุ่ม เรียบร้อยเลย โอ้ เป๋นหวัดแน่นอนอะ ไป กิ๋นก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวมาจัดก๋านต่อ ก่ำลังตื่นมาพอดีครับ โอ้โห ไป หยอกหยอกหยอกครับ เดี๋ยวผมห่อคากิ เต็ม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 กระดูก นี่เลย ดีเนี่ย แม่นี่ไข่จ๋ามเขานะ โอ้โห ไป นี่ก่อน นี่ก่อน นี่ นี่ ผมขอน้ำซุปราดข้าวก่อน อื้อหือ แป๊บหนึ่ง เอาข้าวให้หน่อย ใส่ข้าวก่อน มาครับ ชิ้นแรก ชิ้นแรก ชิ้น เหนียวเลย อื้อหือ อุ่นๆ ฮ้อนๆ จอยมาอย่างครับเนาะ อื้อหือ ใบหอม แก้เลี่ยนให้หน่อย เข้าต่อเลย ผักป้อม ผักป้อม เดี๋ยวขอจิ้มนี่ครับเด้อ อื้อหือ มาครับ เนาะ อื้อหือ สุดยอด เอานี่ทั้งหมดเลยเนาะ คากิแบบเต็มๆ เลย <laughs> ใส่ข้าวด้วยครับ มันเลี่ยนเนาะ ไป ว้า หวัดก็เป็น ยำหัวซะยังนะ <laughs> ต่อเลย ต่อเลย ขาตะเกียบมา แบบจัดหนัก ออกมาเป็นดุ้นเลย อันนี้เป็นหนังครับ เติมข้าว ขอสุมาอภัยเหรอ น่าจะเป๋นหวัดแล้วนี่นะ มา นี่ ผมเอาเอ็นเกลียวออกมาพอ อื้อหือ มา อื้อหือ เติมข้าว เติมข้าว อื้อหือ จำได้แล้วครับ เด้อ ไป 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 อุ๊ย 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 อื้อหือ กว่าจะปุ๊ด <laughs> มันเหนียวอะ เป๋นเอ็นมัน ถ้ามันจิ้มหน่อย จิ้มนี่จับจ้ะ เอ้ย เติมข้าวนะครับ วันนี้ดูข้าวเหนียว ขอกินข้าวเจ้าก่อน <laughs> นี่มันเปิง จิ้ม มันกระดูกอย่างนี้ มา มาครับเนี่ย เดี๋ยวนิ่มหน่อย น้ำจิ้มครับ จัดไปเลย <laughs> ปอแล้วครับ บ่ไหวแล้วเด้อ เต็มต๊องแล้วเนี่ย ไป ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมกับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับผม เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับ แล้ววันนี้ อย่างนี้ก่อนครับ คากิ เปื่อยๆ แบบเหมาะมากเลยกับข้าวเจ้ากับน้ำพริก เข้ากันได้ดีครับ ไป เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ โอกาสนี้ถ้าผิดพลาดประการใด มูมามจะใดขออภัยกันที่กันเรื่องกันได้นะครับ ไป เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ โอกาสนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ